สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาดูแม่เป็ดค่ะ นางมาฟักไข่อยู่ใกล้กับถนนเลยค่ะ กลางคืนก็จะมีหมาป่าหมาฟ็อกนะคะ เยอะนะคะแถวนี้ นี่คุณพ่อค่ะ ก็อยู่ไม่ไกล อุ้ยแม่เป็ดลุกขึ้นแล้วค่ะ นางทำอะไรเอ่ย ไข่ค่ะ ไข่เพื่อนๆเห็นไข่ไหมคะ นับไม่ทันค่ะ อยู่ไกลนิดนึง ไม่รู้ว่ามีกี่ฟอง น่าจะมีหลายฟองนะคะเนี่ย นอนต่อแล้วค่ะ อุ้ยมีเพื่อนบ้านด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆค่ะ มีแดดค่ะวันนี้ นี่เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมาแอบส่องแม่เป็ดค่ะ พอดีเดินออกมาข้างนอกมาเดินเล่นรอบๆสระน้ำอะค่ะ เห็นอากาศดีๆก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆมาดูกันค่ะ เพิ่งเห็นรังเดียวนะคะ แต่ส่วนมากแม่เป็ดเขาจะไป ฟักไข่ทำรังมันจะมีเกาะอยู่กลางสระนะคะ แต่ทำไม แม่เป็ดตัวนี้ถึงมาทำรังอยู่ใกล้ถนน ไม่กลัวหมาป่ามากินเลย แต่เห็นหลายวันแล้วนะคะ น่าจะโอเคแล้วเพราะว่า ถ้าหมาป่ามา คงจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนบ้านมาแอบส่องแม่เป็ดค่ะ มีเยอะค่ะหนูแถวนี้มีเยอะนะคะ เพราะว่าแถวบริเวณนี้จะเป็น สระน้ำแล้วก็เป็นป่า แม่เป็ดก็ยังทำรังอยู่นะคะ จัดตกแต่งรัง ถ้าแม่เป็ดเผลอนี่จะเสร็จ เพื่อนบ้านไหมคะเนี่ยไข่ แต่ไข่ใบใหญ่นะ เพื่อนบ้านคงเอาไปไม่ไหว พามาชมด้านหน้าค่ะ ไม่เข้าใกล้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีคุณพ่อเฝ้าอยู่ จะห่วงมากแล้วคอยขู่อยู่ตลอดจ้า ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกมาเดินเล่น ก็เลยมาถ่ายแม่เป็ดฟักไข่ให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคค่ะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ